เราเจอช่องนะครับแบบนี้นะครับเราก็มองขึ้นไปอีกนะครับผม อันนี้คือสาธิตการตามนะครับผม เราจะเห็นตัวผึ้งนะครับผม นั่นครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็เหมือนเดิมครับผม ตามผึ้งกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กัน กลางป่าหญ้านะครับผมนี่ดอกหญ้านะครับผม เต็มเลยนะครับ ผมนั่งดูตัวนะครับผม มีตัวผึ้งนะครับ นี่ครับ ดอกหญ้าชนิดนี้นะครับผม จะชอบอยู่ ตามป่ามันนะครับผม นะครับ เยอะเลยครับผม สวยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาตามกันเลยดีกว่าครับ ผมนั่งดูนานแล้วนะครับ เห็นทิศทางแล้วนะครับผม นี่ครับ เข้าไปในป่าตรงนี้นะครับผม นี่ครับมีตัวบินมาด้วยครับผม ช่วงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ดูไปเรื่อยครับผม ก็มาจุดนี้ก็มีตัวนะครับผม มีรังหนึ่งที่ผมตามไว้อยู่ตรงนั้นก็มีนะครับ ช่วงนั้นนะครับผม แล้วก็มา ดูอีกนะครับ ไปฝั่งนี้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้ ผมมาจุดที่คาดว่านะครับที่ผึ้งบินมานะครับผม แต่ผมสาธิตการดูตัวเลยดีกว่าครับ เมื่อกี้เอาอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็บินมา ตรงนี้ครับ ตรงจุดที่มอเตอร์ไซค์จอดนะครับ วิธีการที่จะดูให้เห็นตัวนะครับ ต้องเข้ามาในป่าอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มองออกไปนะครับผม อย่างนี้ครับ นั่นครับ เห็นตัวนะครับ ผมซูมให้ดูดีกว่าครับผม ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าครับ มีตัวบินผ่านอย่างนี้นะครับ ไปต่อครับผม ยังไม่เข้านะครับ นี่ครับ มีตัวบินนะครับผม นะครับ เห็นตัวครับผม แต่ถ้าเรามองอย่างนี้นะครับ จะไม่เห็นนะครับผม ต้องหันหน้าออกอย่างนี้นะครับ นะครับ มีตัวบินครับผม นี่ครับ จุดนี้นะครับผม ตกลงจะบินต่ำหรือบินสูงกันเนี่ย อ่ะ อย่างนี้ดีกว่าครับ อ่าครับ นี่ครับ ขึ้นไปตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ โอ้ เจอแล้วครับผม นู่นฮะ อยู่ไกลนู่นครับผม เด่นเลยครับผม มัวแต่ดูตัวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าครับผม ต้นนี้ครับ แต่น่าเสียใจนะครับเป็นผึ้งใหม่ครับผม
Oh no!
เสียดายครับผม ต้องรออีกแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าด้วยนะครับ ช่วงนี้เจอใจอย่างนี้นะครับผม ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับ นะครับ ถ้าไม่ใหม่ก็แก่นะครับ ช่วงนี้จะเป็นอย่างนี้ครับผม เมื่อวันก่อนก็ตีผึ้งใหม่ไปนะครับผม แต่ดันล้างนะครับ ผึ้งใหม่ไม่ทำนะครับผม ใส่ไปได้ทีเดียวแล้วก็ ไม่ทำต่อนะครับ โอเคครับผม ไปที่อื่นต่อครับ อ่ะ นี่ครับ รังที่ผมตามเจอก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนะครับผม ต้องดูอย่างนี้นะครับ ถ้าผึ้งมาเราก็เห็นนะครับ นี่ครับมาแล้วครับผม นั่นแหละครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ นั่นแหละครับ สองสามตัวไล่ตูดกันไปเลยนะครับ นะครับ หลายตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่า สร้างรังไปถึงไหนแล้วนะครับ นะครับ เข้าจุดนี้นะครับ ตรงช่องตรงนี้นะครับผม ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นนะครับ นั่นนะครับแวบๆนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับผม ครับผม เนี่ยครับ เวลาเดินเข้ามานะครับผม เราดูตัวผึ้งนะครับว่าไป ทางไหนนะครับเราก็เดินให้ตรงนะครับผม เราเจอช่องนะครับแบบนี้นะครับเราก็มองขึ้นไปอีกนะครับผม อันนี้คือสาธิตการตามนะครับผม เราจะเห็นตัวผึ้งนะครับผม นั่นแหละครับ นั่นครับ เมื่อกี้ผมจะมาดู ทางที่ผมตามไว้วันนั้นนะครับผม แต่ว่ามันมาแยกแยกกันนะครับผม นี่ครับ จากตรงนี้นะครับ แยกไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ ก็ตรงไปเหมือนเดิมครับผมไปอย่างนี้นะครับ รังที่ผมตามอยู่ข้างหน้านี้ครับ แต่ตัวนี้แยกไปตรงนี้ครับผม อาจจะเป็นผึ้งซ้อนกันนะครับผม นั่นไงครับเจอแล้วครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม เป็นผึ้งใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับลองดูดีๆนะครับอาจจะซ้อนกันนะครับผม ย้อนแสงครับเดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งครับผม นี่ครับ ก็ยังเป็นผึ้งใหม่อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดู รังที่ผมตามไว้วันนั้นนะครับเนี่ยครับอยู่ข้างหน้านี้ครับผม ดูซิว่าทำไปถึงไหนแล้วนะครับ เหมือนไม่ทำอะไรเลยครับผม นะครับ รังนี้รังใหญ่นะครับ ไม่ทำอะไรเลยครับผม สังเกตดูรังนะครับ ย้วยเลยครับผม ดูชักจะไม่เข้าท่านะครับผม ไม่ยอมทำนะครับ รังนี้ผมตามจากฝั่งนี้ครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ พอพ้นป่าก็จะเป็นป่ามันเหมือนกันนะครับผม ก็เลย ไม่เห็นรังเมื่อกี้นะครับ โอเคครับผม ไปต่อครับ ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ